กว้างใหญ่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  เอ๊ะนั่นมันคืออะไรเข้ามาใกล้ๆ พยูนติดอวนซะแล้วเด็กๆช่วยพยูนด้วย
ซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่จะมาช่วยพยูนยินดีในวันนี้จะต้องผ่านประตูทะลุมิติมาดูกันว่าเป็นใคร สเต็ปของเราจะต้อง ทำภารกิจเก็บขยะออกมาจากด่านต่างๆทั้งหมด4ชิ้น เด็กๆเป็นกำลังใจให้สเต็ปด้วยนะ มาแล้วจ้าสเต็ปเดินทรงตัวอย่าง ช้าๆระมัดระวังดีมาก แล้วก็ค่อยๆมุดเข้าด่านเลเซอร์ด่านที่จะต้อง ก้มตัวต่ำๆยกขาสูงๆไม่งั้นจะโดนเลเซอร์อะ นี่อะไรเนี่ยเด็กๆอ๋อถังน้ำมันนั่นเอง เก็บดีๆนะจ๊ะสเต็ประวังจะลอยไปกับน้ำทะเลอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะสเต็ปเป็น เด็กผู้ชายที่ ใจเย็นมากค่อยๆเก็บค่อยๆเดิน อะไรนี่ดูสิ อ๋อ ถุงใส่อาหารสุนัขนั่นเอง เก็บได้แล้วระวังด้วยนะสเต็ป ใส่กระเป๋าไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นๆ ใช่ดีมากคราวนี้ก็ก้มต่ำๆไว้ไม่งั้นจะโดนเลเซอร์นะจ๊ะเอาระวังด้วย โอ้ยโอ้ย ออกมาได้ก็ยิ้มหล่อเลย แล้วก็มาเข้าด่านที่จะต้องใช้พลังมือในการขุด โอ้โห ขุดปั๊บเจอปุ๊บ เอ๊ะมันคือขยะอะไรนะเด็กๆลองคิดดูสิ มันมีอะไรที่มันออกสีแดงๆแบบนี้บ้างนะ ออกมาจากด่านนั้นก็มาเข้าด่านนี้เลย ด่านที่จะต้อง มุดเหมือนกันมุดเข้าอุโมงค์เด็กๆดูสิ ขยะอยู่ที่ไหนนะสเต็ป เก็บมาให้ได้นะ อ๋ออะไรนี่ อ๋อขวดพลาสติกนั่นเอง ค่อยๆค่อยๆดูซ้ายขวาซ้ายขวามีไหมไม่มีแล้ว ออกมาได้แล้วคราวนี้สเต็ปต้องทิ้งขยะให้ถูกถังนะจ๊ะ ขวดพลาสติกเอาไปรีไซเคิลได้ และต่อไปอะไรดีเนี่ย อ๋อถังน้ำมันเป็นขยะอันตรายนะต้องระวังในการทิ้งด้วย อะไรจ๊ะ คิดใหม่คิดใหม่คิดดีๆคิดดีๆ ถู ต้อง ถุงใส่อาหารสุนัขต้องอยู่ในถังขยะทั่วไปและก็อะไรเอ่ย นี่มันเปลือกแตงโมนะ เปลือกแตงโมก็ต้องทิ้งลงในถังขยะสีเขียวถังขยะเปียกดีมาก ทิ้งเรียบร้อยแล้วก็ต้องรีบไปช่วยยินดีนะตอนนี้ยินดีกำลังถูกกักบริเวณอยู่ใครนะเนี่ย มากักบริเวณ มาถึงแล้วก็รีบดึงดึงดึง ดึงอวนออกมาแล้วก็ให้ยินดีค่อยๆเดินออกมาระวังด้วยนะยินดี ออกมาได้แล้วรักนะยินดี ยินดีว่ายน้ำกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะ ขอบคุณสเต็ปและเด็กๆทุกคนมากๆเลยนะที่ช่วยกันรักษาท้องทะเลของเราให้สะอาดอยู่เสมอ ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะบ๊ายบาย